แสงของอดีตสาดส่องกระทบกาย สั่นสะเทือนทุกลมหายใจ เปลวเพลิงที่โอบล้อมทดสอบจิตใจ ก่อนพลังแท้จริงจะถือกำเนิด เงาที่สะท้อนในน้ำคือความกลัวที่อยู่ในใจของเขาเอง กลางความมืดมิด เสียงหัวใจนำทางเขาสู่อาวุธในตำนาน มือของเขาเอื้อมไปเกือบถึงแก่นแท้ของพลังที่สูญหายไป ในศาลเจ้าใต้ภูเขา อักษรโบราณหมุนรอบตัวดังเสียงบรรพชน กลางวงยันแปดทิศ สวรรค์กำลังรวมพลังสู่ฝ่ามือ เมื่อสัมผัสกระบอง พลังมหาศาลก็แล่นสู่ร่าง อาวุธได้เลือกนายแล้ว วิหารสั่นสะเทือนรุนแรง พลังที่เพิ่งตื่นขึ้นใหม่ยังยากจะควบคุม เขาวิ่งฝ่าวิหารที่กำลังถล่ม โดยมีกระบองทองเปล่งแสงนำทาง บนสะพานสู่แสงอรุณ พลังที่พลุ่งปราณในกายเริ่มนิ่งสงบ เขายืนสงบนิ่งบนหน้าผา มองดูโลกรอการผจญภัย เขาควงกระบองเรียกสายฟ้าฟาดลงมาปลดปล่อยยันพลังทุกทิศ เงาในน้ำสะท้อนร่างราชาวานรผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาชั่วครู่ ท่ามกลางความเงียบงัน กระบองในมือเขาเริ่มเรืองแสงขึ้นเอง เขายืนนิ่งกลางลมแรง พร้อมแววตาที่มุ่งมั่นไม่หวั่นเกรง
我命由我不由天，花果山上逍遥自在，花果山逍遥自在。寻仙问道求长生，寻仙问道求长生。七十二变筋斗云，七十这变筋斗云。